สวัสดีครับผม ผมบอกแล้วผมจะมาบ่อยๆเป็นไงมาอีกแล้วฮะเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนะครับหลังจากหายมาเป็นเดือน ตอนแรกเนี่ยคิดว่ายอดวิวคลิปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะ แต่ที่ไหนได้แม่งติดอันดับหนึ่งในสิบคลิปล่าสุดโอ้โหก็ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณนะครับ อันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมนะฮะทั้งเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์นะครับผมนะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปมีไฟนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปคอมโบสกิลเด็กแรงตอนนี้มาแรงมากนะทุกคนนะคลิปที่แล้วก็ลงคอมโบเด็กแรงไปเดี๋ยวจะมาเล่นคอมโบเดิมนะครับแต่ว่าจะแนะนำนะครับมุมยิงหามุมยิงยังไงให้ได้เปรียบแล้วก็เล่นง่ายนะครับสำหรับคอมโบสกิลเซตนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง
Okay.
Richman Shop เท่านั้นครับเติม Free Fire โคตรจะถูกฮะเริ่มต้นเพียงแค่สิบสองบาทเท่านั้นมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติมแถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ยหลังเติมมีเงินคืนนะเพื่อที่จะสะสมนะครับเอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีกอยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับมีทีมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมกันที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะสกิลเด็กแรงตอนนี้แม่งระบาดหนักมากๆเจอทุกเกมนะในแรง แล้วเกมนี้ก็ต้องเจอเชื่อผมไหม คนเล่นเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ trick นะครับในการหามุมยิงยิงยังไงให้ได้เปรียบศัตรูนะครับยิงยังไงให้ศัตรูตายไวที่สุดสำหรับคนที่เล่นไม่ค่อยคล่องชาร์จไม่ค่อยเก่งนะครับผมแนะนำให้เล่นคอมโบนี้แหละเล่นง่ายดีนะครับเป็นตัว damage เป็นตัวสนับสนุนให้เพื่อนก็แล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ชาร์จไม่ค่อยเก่งนะแล้วเราจะหามุมยิงยังไงอะถึงจะได้เปรียบศัตรูแล้วก็ให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับผม ก็คือเราต้องหามุมยิงแบบว่าให้อยู่จุดได้เปรียบนะครับจุดสูงๆอย่างเงี้ยเช่นจุดสูงๆหรือว่าจุดแบบว่าศัตรูยิงสวนมาไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับผม ก็พยายามหามุมแบบนี้แหละในการเล่นแล้วก็ยิงในระยะไกลๆเอานะครับเราต้องพยายามดู minimap ตลอดอะทุกคนมันไม่มีตัวลงเลยอ่ะนี่วงฟ้านะ
Okay.
ประมาณแล้วกันคอมโบนี้ต้องปืนแรงๆมันมีตัวลงตรงนี้นะตอนลงอะ อ๋อนู่นไง เปิดแม่งเลย อยู่มุมสูงกว่า เนี่ยมันจะมี mark บอกนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะ กลับมายิงเราหรือว่าจะวิ่งหนีต่ออะไรแบบนี้ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็เตรียมตัวป้องกันได้ง่ายนะครับผม mark แม่งติดนานด้วยนะโมโคนี่ mark ไว้ เห็นไหมมันจะออกมา ดักรอเป้งเข้าหัว เห็นไหม คือเราต้องรู้เขารู้เราอะทุกคนถ้าจะเล่นอะ ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนนะคือเราต้องรู้รู้เขาว่าเขาจะยังไงอ่านเกม ต้องอ่านเกมเขาให้ได้ทุกคน ถ้าอ่านเกมเก่งอะแม่งเล่นตำแหน่งไหนก็ได้เรามีคนนะทุกคนนะเหมือนข้างหน้าเรา มีจุดแดงๆอยู่เนี่ย แตก <laughs> แม่งแกร่งเกรียน เกรียนเกินไปอ่ะ มีคนบอกให้เล่น เอ เค อ่ะมันไหนอ่ะมันคืออันไหนอ่ะ มันคืออันไหนอ่ะเนี่ยในแท่นอันเนี้ย ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นเป็นเดือนอ่ะ ลองสร้างเห็ดนี่ ไหนเราไม่เห็นได้เห็ดเลยนี่หรอ มันสร้างเครื่องอันนี้มาให้เหรอหรือว่าไง เนี่ยมันก็เท่าเดิมนะเห็ดไม่ขึ้นไม่อะไรเลยเพราะว่าเราเล่นคอมมูนิสต์แม่งต้องใช้เห็ดนะ อ่าเต็มละ ฮะ ฟาร์มัสสามเลยเหรอหกร้อย เวอร์โกงเกินแบบนี้ผมว่า แล้วปืนฟาร์มัสแม่งอย่างโกง เฮ้ยมีเสียงเนี่ย ทะลึ่งบ้อง แตกหนึ่งสอยพี่สอย นะใช้ปืนซองใหม่แล้วกันเห็นนักแข่งใช้กันเยอะนะซองนี้ อุ้ยมีเท้าเพื่อนมีเท้ามีเท้าเพื่อนระวังขึ้นบนแล้วกัน เอานี่ไง โดนสองเม็ด เอ้ยมาร์คหายไปไหนอะแปลงร่างแล้วมาร์คหายเลยเหรอ เป้งสวยเพื่อนสวย โอเค เฮ้ยมีตัวลง ติดมาร์คไปก่อน ไปครับผมตามไปไหนแล้ววะ อุ้ยไอ้นี่อย่างไว อ๋อนี่ไง ไวเหรอฮะไวเหรอ ตายซะ สี่คิวครับคุณผู้ชม เต็มละ เห็ดเราต้องเติมตลอดนะทุกคนนะเพราะว่าเราจะได้มีไคลอสยิงแรงขึ้นโอ้ยมีตัววิ่ง เจ็บไอริสเจาะไป เกียนอะพอยิงเจ็บปุ๊บแม่งพอตั้งไอ้วอแล้วแม่งยิงทะลุไอ้วอสามอันนะไอริส เฮ้ยมีตัว มาเก็บศพฮะมันจะเก็บศพ ไอริสเราคูดาวอยู่ทุกคนต้องเจาะไปก่อน ดาว มาดิวะ มันมีสองศพไม่ใช่หรอ หายไปไหนอะ เฮ้ยมีตัว เพื่อนเรา mark ไว้ด้วยเพื่อนเราเอาโมโคมาด้วยครับสวย หามุมยิงดีๆครับ นี่เราต้องอ้อมมา ข้างบน ดาว เฮ้ย อุ้ยเชี่ยอย่างแรงอย่างแรง แม่งเด็กแรงเหมือนกันฮะเอ้ยเกาะเกือบปิวนิดเดียว เซี่ยวเกาะเกือบหายเห็นปะ นี่ผมเจอแล้วผมเจอเด็กแรงแล้ว เจอเจอทุกเกมอยู่แล้วเด็กแรงอ่ะ เอาเพื่อน เนี่ยหามุมยิงดีๆครับหามุมยิงดีๆสนับสนุนเพื่อน ได้ assist ก็ยังดี kill หรือได้ kill หรือไม่ได้ kill ช่างมันเถอะทุกคน ว่าเราเป็นฝ่ายแบบเหมือนเหมือน sniper อะกึ่ง sniper เหมือนกันนะ เป็นตัวทำ damage ตัวอะไรให้เพื่อนอะเราต้องหามุมยิงดีๆนะครับ ถ้าจะให้ได้เปรียบเลยก็คือ มุมสูงทุกคน
Okay.
นี่เรายิงไว้ไม่มีใครเก็บ ice wall สวยได้ปืนนี้มาครับ เฮ้ยมีตัวยิงข้างบน มีตัวยิงกันนะ นี่มุมนี้ศัตรูน่าจะสวนมาไม่ได้นะครับ มันเป็นมุมแบบว่ามุม bug เฮ้ย ข้างในหนึ่งตัว เปิดเลยมันไม่เห็นเราหรอกมันยิงเราไม่ได้หรอกมันสวนเราไม่ได้ <laughs> เกรียนเกินไปปะวะ เฮีย อย่างเกรียนเลยอ่ะ ไว้มีซัน เป้ง ระยะใกล้ผมก็เอา ระยะใกล้ผมก็เอามาดิ ตัวแรกเลยปะระยะใกล้ เอาคิวครับคุณผู้ชมบนแมปสิบห้าคนได้อยู่ น่าจะหมดแล้วนะมังนี้เฮ้ยเอารถดีกว่าผมว่า ผมว่ารถดีกว่า วงน่าจะรุนแรงแล้วน่าจะมีตัวดักวง มีเติมเห็ดเดี๋ยวผมขอแวะเติมเห็ดแป๊บนึงนะ คือไคลอสผมต้องใช้อ่ะ ต้องใช้ตลอดถ้าเล่นคอมโบนี้เรามีตัวยิงแถวๆตรงนู้น เฮ้ยมีรถหลัง มาเต็มละเห็ดผมเต็มละ มันมียิงลงเซเว่นนะเมื่อกี้ แป๊บนึงหามุมดีๆครับ มีข้างในก็ป้องกันนะไอ้วอลไม่ต้องไปกลัวเปลืองทุกคน ป้องกันไปเลย นี่ไง ไอริส เล็งหัวดีๆ <laughs> กองหัว แล้วเพื่อนดาวอุ้ยวงยังแรง วงต่อไปอยู่ตรงนู้นนะครับเราต้องอ่านเกมนะทุกคนนะไปอยู่กลางวงแล้วก็จุดที่ได้เปรียบที่สุดก็คือมุมสูงที่เพื่อนเรายึดไว้แล้ว สวยเพื่อนสวย เอาเฮียเรากูบอกไงอะเพื่อน เอา หล่อนอะไรของเขาวะเนี่ย ผมแค่ขี่รถมาเฉย โอเค อ่ะทีนี้ก็ดูครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนไอ้วอลกันมาเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเวลาเรายิงมันเพลินเราอาจจะพลาดได้ เฮ้ยมีตัวลง ดาว พยายามอย่าอยู่ห่างไอ้วอลนะครับอย่าอยู่ห่างเลย อยู่ใกล้ๆไอ้วอล เวลาเรายิงมันเพลินเราจะได้วิ่งเข้าไอ้วอลได้นะครับเนี่ยยิงขวาทางหน้าก็มีตั้งไอ้วอลกันไว้ก่อน เอาไปก่อนครับ ปึ๊บ โดนนะน่ะ ปึ๊บไอ้ดอก ดาว เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราตั้งไอ้วอลไว้อะศัตรูสกิดมาเงี้ยเราวิ่งเข้าไอ้วอลทันนะทุกคนนะเวลายิงมันเพลิน วิ่งมาทางนี้ละ อยู่ฝั่งซ้ายอีก เนี่ย ดาว แม่ง <laughs> แรงเกินอย่างเกรียนแล้วเพื่อนยิงใครอ่ะยิงช่วยเราปะหรือว่าข้างหลังแต่ว่ามีเพื่อนค้ำหลังละไม่ต้องกลัวตัวหน้ามีตัวหนึ่งตรงนี้ แม่สาวน้อยผมเห็นอยู่ เฮ้ย หายแล้วชิบหายแล้วเพื่อน นี่นะสนับสนุนเพื่อนก่อนโอเค แป๊บเดียวอ่ะไม่ถึงวิอ่ะตายอ่ะฟาร์มาร์อ่ะผมบอกเลย เนี่ย เดี๋ยวเรายาไม่มี ยาใหญ่ไม่มี เจาะแม่งเลยแล้วกัน เจาะแม่งเลยแล้วกันเจาะแม่งเลยแล้วกันมาดิเอาชนะเฉยเลยเอา โอ้โห คือเราต้องหามุมยิงนะทุกคนนะ มุมสูง high ground อะไรพวกนี้หรือว่ามุมบักบัก เวลาเพื่อนเล่นตรงไหนเราต้องคอย cover คอยสนับสนุนเพื่อนนะครับเราเป็นตัว damage ให้เพื่อนนะทุกคนนะเราดู damage ผมดิ หกพันกว่าอย่างมา โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกแรงสนับสนุนเลยนะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ